ใครจะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไป
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวสิเบอร์หนึ่งยุ้งข้าว
ท่านในห้างครับ
พงมณีอะไรนะ
นพประสิทธิ์
นกประสิทธิ์อะไร
ในห้างครับเบอร์หนึ่งยังร้องขนาดนี้ใครจะไปรอดไหมครับ
ต้องขออภัยด้วยครับเขาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกครับผม
ครับ ครับ
เขาเลยตื่น
ประมา
ประหม่าไปครับ
อ๋อปกติในห้องบันทึกเสียงนี่เสียงดีครับ
เสียงดีครับเขาตื่นคนครับเห็นคนเยอะเขาตื่นคน
โอ้
โอ้
ครับอ้าวว่าไงครับ
ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย
โอ้ให้
ไม่ได้ให้กูดีกว่า
ไม่ ดูเขาให้ใครดู
นี่เป็นไง
นึกว่าให้ใคร
นี่
ให้ใคร
ทหารเกณฑ์รุ่นเดียวกัน
โอ้
กระเทยอ่ะ
เอาเนี่ยนะ ได้เท่าไหร่20เลยใช่ไหม
เฮ้ยโหนี่
นี่จากพี่มัมเนี่ย
อ้าว เราไปเอาข้างล่างอีก 2,000 ผ่ายังเนี่ย ยังไม่ผ่านะเอาไป 5,000 ผ่าไข่ออกข้างนึงก่อน
เฮ้ย
เอาแล้วอีกข้างอ่ะ
ข้างนึงค่อยผ่าทีหลัง
เงินไม่พอ
เงินไม่พออ้าวอีกคนนึงเลยครับ
ครับ
นักร้องท่านต่อไปครับผม
ครับเอามา
อันนี้คืออะไรครับ
ครับ
อะไรนะครับ
ทำบุญ
ฝากทำบุญด้วยนะครับ
ครับ
ทำไมไม่ไปใส่บาตรตรงนั้นมันไม่เดือดร้อนกูเหรอครับ
เขาอยากร่วมบุญกับพี่
เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อเหรอครับ
อยากร่วมบุญกับพี่
ผมเดี๋ยว กูต้องเอานี่ไปใส่ตรงนู้นด้วยใช่ไหม
ครับเรามีคณะกรรมการ
เดี๋ยวกรรมการ
เอามาถ่าย
ถ่าย
นะฮะ
ครับ ถ่ายซะ
นี่ทำไมเราต้องมารอให้เขามาทำอะไรกันตรงนี้นะครับ
ก็ถ่ายซุปเปอร์ตา
อะไรนะครับจับมือด้วยเหรอครับแม่ผมว่าจับหำดีกว่าครับผม
อะ
เฮ้ย
แหมพ่อใหญ่ยาว
เอานี่เอาเงินพวกเรากองกลาง
ครับ
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่500ใช่ไหม520เหรอ ใช่ป่ะ
520ใช่
เอาทำบุญด้วย20สิทำบุญด้วย20เอ้ยทำบุญด้วย20
ครับ
โอ้โห
เจมุกมา
จมุก
เจ๊มุก20 500เก็บไว้
โอ้โหนมกระเทยยังดูอีก
นมใหญ่กับเจ๊มุกด้วย มีใครอีก
ครับใครฝอยทอง
เดี๋ยว แดนเซอร์มีชุดเดียวเหรอ
มีหลายชุดนะฮะ
งั้นก็เปลี่ยนชุดสิ
มีกี่ชุดลูกมีกี่ชุดลูกมีกี่ทีม2ทีม
มี2 ทีม
อ่ะงั้นมึงพวกมึงลงก่อน
ลงก่อน
เดี๋ยวทีมต่อไป
ทีมที่แม่งสักลายกันทุกคนเลย
แต่ทีมเนี้ยน่าเอาไว้หัวหน้า
โอ้หน้าตาดีคน
ทำไม
ขนจักแร้มันยาวกว่าหนวดกูอีก
นี้
นี่ก็ช่างสังเกตนะพี่คม
ไอ้นี่ก็ดูละเอียดเหลือเกิน อ่ะใครต่อครับ
ใครฝอยทอง
ศิลปินท่านต่อไปครับขอเสียงตบมือกับเกียรติชัยไตรเทพ
เชิญเลยครับ
นี่
เกียรติชัยไกรเทพ ครับ
หุ่นนักร้องเลยวะเนี่ย
เหมือนเจ้ามือไฮโล
มันท่านแต่งตัวไม่เหมือนนักร้องอ่ะแต่งตัวมันมาแจกไพ่แจกไฮโลอ่ะ
เหมือนมือปืนยิงสุรพล
ฟังตชด แล้วนปภอยากร้องไห้มาอยู่ป่าเขาลำเนาไพร กอดคอร่วมตายกับตชด
ครับ
จากดอยไปลาคงไม่กลับมาแล้วละนอ
กล้วยดุยดีกว่า
ได้ข่าวว่ามีคู่ครอทิ้งนปภ
โอ้ย
ให้อยู่เดียวได้
เบอร์2ยุ้งข้าว
อยากลงจากดอยหรือก็ลงไป แสนยาก
เที่ยวเดียวนะครับไม่มีเซโร่นะครับ
น ปภ หน้าที่มีมากต้องคอยปกปักโพยภัย เห็นแต่หลังคาของบ้านแก้วตา รำไร อยากไปหาแทบขาดใจ ทิ้งไปไม่ได้ได้แต่ยืนมอง สาวดอยใจดำไม่ฝากข้าวน้ำเลยหนอแม้นใครสงสาร แล้วก็พบตชด ช่วยควักข้าวของ ไม่เห็นรอยยิ้มก็ขอให้อิ่ม ปากท้องพี่นปภ ขอร้องเพราะสาวดอยน้องไม่ค่อยเห็นใจ ยกมือพนมท่านเจ้ากรมผู้ใจดีนึกว่าเมตตา ผมนี่หาคนปราณีผมหน่อยได้ไหม ไม่ได้สาวดอยท่านช่วยผมหน่อยเป็นไร แม้เสร็จศึกลงวันไหน ขอนางสาวไทยให้ผมสักคน
โอเค ครับ
เบอร์2ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณพี่อะไรนะ
เกียรติชัย
เกียรติชัยนะครับผมว่าพี่ต้องทำบุญเยอะๆพี่เชื่อผม
เอาทำไมครับ
เผื่อเสียงจะดีกว่านี้อีกขึ้นเยอะๆเลย พี่มีสัก100ไหม
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรครับพี่อีกสักเพลงไหมครับพี่
พอแล้วมั้ง
อะไรนะอะไรนะครับ โอ้ผมว่า
พอ
เผื่อนักร้องคนอื่นนะครับอีกเดี๋ยวรอบหลังขึ้นอีกได้ไหมครับ
ครับอ๋อ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ ครับ
เสียงตบมือให้พี่เกียรติชัยไตรเทพด้วยครับผม
ครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับครับครับอ้าวนี่เลยมานี่ครับ
ครับ เอาทำบุญ
จับมือครับโอเคครับ
ร่วมทำบุญกันได้นะครับกับ
ครับครับ
หัวหน้าหม่ำนะครับตรงนี้
ครับ
นะฮะ
อะไรนะครับ
ครับเอาถ่ายรูป
โอ้ย40 บาทเนาะ
เออ
โธ่ เอาไปก่อน
เออ
นะฮะ
เมียไม่ได้มา มันเมาเบียร์แล้วอีเวนนั่นน่ะ <laughs> เมาแล้วหาเรื่องแต่กูอีสัตว์
เนี่ยพอเขาไม่มาพูดไปด่าไปว่าเขาเงี้ยเราอะ
เอาใครจะใส่มาใส่ได้ที่ผมเอามาอีกแล้วมา
นี่
อ่ะถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เอาถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อน
ครับ
อย่าร้องลูกอย่าร้องลูกหันหน้าที่เอา
เออ
หันหน้าเข้ากล้อง
นะฮะ
อะไรนะ
ครับ
ไม่ได้มา ถ่ายรูปด้วยเหรอ เอาถ่ายไปแล้วใช่ไหม ครับครับครับ เอาถ่ายให้ไหม ไปไหนก็ไปไปเมาแล้วตัวเอง
ขนาดเมายังจำได้ว่าเชียงราย
หัวหน้าหม่ำเมื่อกี้บอกว่าเสื่อผืนนี้นั่งกัน 4-5 คนเนี่ย
ไม่มีเก้าอี้ด้วย
ไม่มีเก้าอี้ด้วย
เอามา 40พอ
ดูสิ มา
เกี่ยงกันแล้วว่าใครจะจ่าย
เดี๋ยวพอบอกว่า40ปั๊บหันหน้ามองกันเลย6 คน ไอพี่คนกลางของขาย
กระเป๋าแย่ๆเล่นนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ไอ้ดู ลืมขึ้นมาทำไมลงไปเลยลงไป
ไปดูไตรเทพกูไว้
ใช่ใช่ไปดูนักร้องคนเมื่อกี้ไว้ให้เขาหนีไปไหนนะ
ไม่ใช่ไปตั้งวงไฮโลเหรอ
เขาเป็นนักร้องมี character
อ๋อต่อไปใครอีกครับ
ใครฝอยทอง
ต่อไปครับ นี่ครับน้องสาวแล้วครับขอเซ็นไว้กับคุณอาร์มตัวโน้ตมิวสิกครับผม
น้องอาร์มตัวโน้ตมิวสิกนะครับ